อ้าวเดี๋ยวไปดูธรรมิกสูตรอีกนะย้ำซ้ำทวนธรรมิกสูตรนี่นะ ว่าเป็นทางรอดจริงๆนะธรรมิกสูตรนี่แหละจะเป็นทางรอด อ่าเล่มที่เท่าไหร่นะ ฮะ ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบใช่ไหมอืมจำไว้อย่าไปซื้อเลขนะ อืมยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบอ้าวฟังธรรมิกสูตรเข้าไปอีกนะ ฟังธรรมิกสูตรเข้าไปอีก จะได้ชัดเจนนะเดี๋ยวอ่านธรรมิกสูตรแล้วก็ไปดูที่ ธรรมิกสูตรแล้วก็ไป นะดูสูตร ทุกข์นั้นต่อ ธรรมิกสูตรเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบดูกระภิกษุทั้งหลาย สมัยใดพระราชาเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมพระราชาคือผู้นำระดับต่างๆนะตั้งแต่ผู้นำตัวเองก็เป็นพระราชาของตัวเองคนเราเนี่ย นะ นำตัวเองก็เป็นพระราชาของตัวเองนำครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาตินะโลกนะแล้วแต่ผู้นำระดับใดระดับใดก็ มีฤทธิ์ตามนั้นตามนั้น นะ สมัยใดพระราชาไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้พวกข้าราชการก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม คำว่าไม่ตั้งอยู่ในธรรมธรรมของพุทธะก็คืออริยสัจสี่นะ มรรคมีองค์แปดนี่แหละไม่ได้ตั้งอยู่ในอริยสัจสี่นะไม่ได้ตั้งอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะ ไม่ได้ดับกิเลสตัณหานี่แหละไม่ได้พึ่งตัวเอง ไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นในสิ่งที่มีประโยชน์นี่แหละ <coughs> น่า เมื่อไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมเนี่ยพระราชาไม่ตั้งอยู่ในธรรมข้าราชการก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพวกข้าราชการไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระจันทร์ผลจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นวิบากร้ายเนาะมีแต่ทำตามความอยากเสพกิเลสไปเรื่อยๆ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 ก็มีแต่วิบากร้าย พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอหมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเห็นไหมดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอแล้วส่องแสงมาในโลกมากบ้างน้อยบ้างไม่สม่ำเสมอแล้ว ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตแล้ว นะมันจะเป็นภัยต่อชีวิต เมื่อคืนและวันหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอลมย่อมพัดไม่สม่ำเสมอเมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอลมก็เดินผิดทางไม่สม่ำเสมอย่อมพัดเวียนไปนะเนี่ย เมื่อลมเดินผิดทาง ไม่ สม่ำเสมอพัดเวียนไป เทวดาย่อมกำเริบนะมาตลีเทพนะหรือท้าวสักกะเทวราชก็กำเริบนะ วิบากร้ายอันนี้ไปทางร้ายวิบากดีร้ายแต่กำเริบไปทางร้าย เมื่อเทวดากำเริบฝนย่อมตกไม่ย่อมไม่ตกต้องตามฤดูกาล ปีนี้นี่จะแล้งมากเลยนะปีนี้ดูแล้วโอ้โหทุกทีนี่น้ำเยอะแยะแต่ปีนี้นี่น้ำน้อยฝนน้อย ตอนนี้นะตอนหน้าไม่รู้จะมากหรือเปล่ามากเกินจะท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่เสมอกัน พืชพันธุ์ธัญญาหาร โอ้สุกไม่เสมอกัน นะได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ดูกระภิกษุทั้งหลายมนุษย์ผู้บริโภคข้าวที่สุกไม่เสมอกันย่อมเป็นผู้มีอายุน้อยมีผิวพรรณเศร้าหมองมีกำลังน้อยมีอาพาธมากโอ้ยเนาะ นี่ก็ อายุสั้นมีโรคมากนะมีโรคมากอายุสั้นแรงก็น้อย ผิวพรรณก็เศร้าหมองไปหมดเลยนั่นคือจิตวิญญาณนั่นเองคำว่าผิวพรรณเศร้าหมองก็จิตวิญญาณเศร้าหมอง นะ จิตวิญญาณก็เศร้าหมองก็ออกมาทางผิวพรรณนั่นแหละทุกข์ทรมานนั่นเอง จิตวิญญาณก็เป็นทุกข์ร่างกายก็เจ็บป่วยอายุก็สั้นเรี่ยวแรงก็น้อย โอ้ยภัยต่างๆก็รุมเรา นะท่านก็ตรัสในช่วงต่อไปว่าภัยต่างๆจะรุมเรา ดูกระภิกษุทั้งหลายทีนี้กลับกันนะทีนี้สมัยใดพระราชา ผู้นำระดับต่างๆนะเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้ข้าราชการก็ยังเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อข้าราชการตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้น แม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้น แม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม นะเมื่อ ชาวนิคมและชาวชนบทเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม นะนี่มีศีลมีธรรมกันแล้วผู้นำผู้ตามมีศีลมีธรรมกันก็มีอริยธรรมนี่แหละอริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปดนี่แหละ ปฏิบัติอริยศีลอริยธรรมกันได้ถูกตรง พระจันทร์พระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนสม่ำเสมอกัน หมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อหมู่ดาวนักษัตริย์หมุนเวียนสม่ำเสมอ คืนและวันก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอกัน เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนสม่ำเสมอฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไปสม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไปสม่ำเสมอกันลมย่อม พัด สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดสม่ำเสมอลม ย่อมพัดไปถูกทางเมื่อลม พัดไปถูกทางเทวดาย่อมไม่กำเริบนะวิบากร้ายไม่กำเริบ ฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาลนะวิบากดีนี่ออกฤทธิ์แทนนะ มาตลีเทพท้าวสักกะเทวราชก็คือวิบากดีก็ออกฤทธิ์ ไปทางที่ดีแทน นะ ฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาลเมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าก็สุกเสมอกัน นี่จริงๆเนี่ยที่นี่นะที่ภูผาฟ้าน้ำเนี่ยอาจารย์สังเกตนะเราปฏิบัติอริยศีลไปเนี่ยปีนี้แม้ทั่วไปจะแห้งแล้งกัน ที่นี่ก็จะมีแห้งแล้งเป็นระยะนะก็จะมีพอเริ่มแล้งปุ๊บน้ำเริ่มจะไม่พอนะที่นี่นะฝนก็ตกมาให้ ตกมาให้พอดีพอดีเสร็จแล้วก็หยุดให้เราทำงานง่าย นะพอเริ่มแล้งอีกไปก็พอหยุดแล้วก็สักอาทิตย์สองอาทิตย์น้ำที่ภูเขาเริ่มจะไม่ไหลแล้วเริ่มจะแล้งแล้วเป็นไงตกมาให้อีกแล้ว น้ำก็ไหลอีกแล้ว <laughs> อยู่อย่างเงี้ยนะที่นี่ก็ไหลมาอีกแล้ว นะไหลมาให้ตกมาพอดีพอดีไม่ให้เราลำบากอะไรมากหรอกนะไม่ได้ให้เราลำบากกันตกมาอีกแล้วมันก็มีน้ำไหลมาให้อีกแล้ว ไหลมาเสร็จเสร็จเสร็จเป็นไงพอดีแล้วเป็นไง ก็ไม่ตก พอไม่ตกก็แล้งไปอีกก็ น้ำป่าเริ่มที่จะขาดแล้วเริ่มจะไม่ไหลน้ำจากภูเขาเริ่มจะไม่ไหลมาเป็นไงเดี๋ยวก็ตกมาให้อีกแล้ว <laughs> อยู่อย่างเงี้ย โอ้ประหลาดนี่เรื่องมหัศจรรย์ อันนี้เป็นเรื่องของเทวดานะก็คือพลังวิบากดีร้ายท้าวสกัดเทวราชนะ เทพมาตลีเทพนะท่านก็จะดูอยู่เอาขาดน้ำอีกแล้วขาดน้ำอีกแล้วพืชชักจะแห้งแล้วเดี๋ยว บ่าวสุขแสงพุทธก็มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์ครับตอนนี้ มันชักจะแห้งแล้วครับจะปล่อยน้ำตรงนั้นตรงนี้ไปดีไหมครับจะเอาไงดีครับปล่อยน้ำเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ดีไหมครับอะไรอย่างนี้นะ น้ำที่เราเก็บไว้ตรงนั้นตรงนี้จะปล่อยไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยน้ำก็ชักจะแห้งแล้วอะไรต่างๆนะอาจารย์ก็ว่าเอ้าไปดำเนินการอย่างงู้นงี้ อ่าบางทีก็ไปทำบางทีก็ยังไม่ได้ไปทำ <laughs> ฝนก็มาช่วยแล้วชักจะมีปัญหาเรื่องน้ำก็อาตกมาให้แล้วก็รอดอีก <laughs> กำลังว่าจะไปทำบางทีฝนก็มาซะแล้วเออเลยไม่ต้องไปทำ <laughs> ไม่ต้องไปปล่อยน้ำตรงนั้นตรงนี้เข้าไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็ดีนะเออเราดูอจินไตยพวกนี้อาจารย์ก็ดู พลังวิบากดีร้ายดูอจินไตย โอ้โหขนาดเราในสภาพอย่างนี้ข้างนอกจะขนาดไหนแล้วนะจะแรงกันขนาดไหนไม่รู้นะจะแรงจะลำบากกันขนาดไหน อ่ะมาต่อ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราผู้นำผู้ตามเนี่ยพากันปฏิบัติอริยศีล นะอริยธรรม นะนี่แหละ นะฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาลเมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าก็สุกเสมอกัน นะดูกระภิกษุทั้งหลายมนุษย์ผู้บริโภคข้าวกล้าที่สุกเสมอกันย่อมมีอายุยืนมีผิวพรรณดีนี่นะคือจิตใจผ่องใสนั่นเอง จิตใจอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใส นะ มันก็ออกมาทางผิวพรรณที่ดีมันเป็นเป็นธรรมัญญารังสี ออกมานะมีกำลังนะมีทั้งกำลังใจกำลังกายกำลังปัญญาจะครบเลยกำลังนี่มันจะครบทุกอย่างเลยนะ นะมีอาพาธน้อยนี่มีความเจ็บป่วยน้อยทั้งอาพาธทางใจอาพาธทางกายอาพาธทางเหตุการณ์ต่างๆอาพาธความเจ็บป่วยความเสียหายความเสื่อมนะความเสื่อมมันจะน้อย นะสิ่งดีมันจะเยอะมันก็มีบ้างแหละความเสื่อมเป็นธรรมดานะตามวิบากนะมันก็มีบ้าง <coughs> นะตามวิบากร้ายแต่ถ้าเรามีวิบากดีที่เยอะมันก็จะ ออกฤทธิ์ได้เยอะนะวิบากดีจะออกฤทธิ์ได้เยอะ นะ พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปอีกว่าเมื่อฝูงโคข้ามไปอยู่ ถ้าโคผู้นำฝูงไปคดโคเหล่านั้นย่อมไปคดทั้งหมดในเมื่อโคผู้นำไปคด ในมนุษย์ก็เหมือนกันผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นผู้นำเห็นไหมความหมายพระราชาคือผู้นำ ระดับต่างๆนะถ้าผู้นั้นประพฤติอธรรมนี่ประพฤติอธรรมไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่แล้วนะปฏิบัติอธรรมแทน ไม่ได้ปฏิบัติอริยธรรมแล้วปฏิบัติอธรรมแทน มุ่งเสพกิเลสนะประชาชนนอกนี้ก็จะประพฤติอธรรมเหมือนกันนะ โอ้ยผู้นำทำอะไรผู้ตามก็ทำตามหมดเลยนะแว่นแคว้นทั้งหมดจะได้ประสบความทุกข์ถ้าพระราชาเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเห็นไหม มันจะมีเรื่องเดือดร้อนสารพัดอย่างเลยตอนนี้ทั้งโลกเลยเนี่ยเขาไม่สนใจการลดกิเลส การปฏิบัติอริยธรรม ไม่ได้สนใจที่ผ่านมาก็ไม่ได้สนใจ นะเพราะฉะนั้นเป็นวิบากใหม่พากันเสพกิเลสปฏิบัติอธรรมเสพกิเลสผิดศีลกันไป นะทั่วโลกเลย ก็เป็นอย่างนั้นก็เดือดร้อนกันทั่วโลกเลย นะเป็นเช่นนั้นนะเรื่องเลวร้ายก็มากันทั่วโลกเลยทุกข์นี่เรื่องเลวร้ายทั้งหมดทั้งมวลนะทุกใจทุกกายเรื่องร้ายมาหมดโควิดระบาดเศรษฐกิจพังพินาศ นะความเดือดร้อนภัยพิบัติธรรมชาติความเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงเล่นงาน ย่อยยับนะ เนี่ย ก็นี่แหละ ผู้นำผู้ตามไม่ตั้งอยู่ในธรรมกันพากันเสพกิเลส ยิ่งยุคนี้มือถืออะไรต่างๆโซเชียลโอ้ นะ ยั่วยอมมอมเมากันให้อยากได้อยากเป็นอยากมีอยากเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะไปหมดเลยกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นแล้วเข้าไปเสพได้ง่ายเข้าไปถึงได้ง่ายมัน โอ้โห กิเลสโตวิบากร้ายโตความอยากโต ความอยากความยึด ความทุกข์ความยากมันโต เข้าไปมันอยากมากมันยึดมากนะ ยึดมากอยากมากความทุกข์ความยากมันก็โตเข้าไปเรื่อยๆ ความทุกข์ความยากลำบากมันก็มากขึ้นไปมากขึ้นไปมากขึ้นไปตามความอยากความยึดนั่นแหละ อยากมากอยากมากยึดมากมันก็ทุกข์มาก อยากมากมันเท่านั้นแหละมันไปด้วยกันด้วยกัน นี่แหละสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ในโลก เนี่ยวิบากกรรมมีจริงนะแต่คนในโลกนี่ยังไม่มีปัญญารู้ ไว้เขาทุกข์ไปมากๆๆๆๆๆนะเราจะ รู้ขึ้นมาเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม น่าทุกข์มากๆความดีที่เคยทำออกฤทธิ์เข็ดขี้อ่อนขี้แก่หันกลับมาทำดีจะรู้ แล้วก็มีคนทำดีให้ดู ก็จะรู้ ต่อไปในเมื่อฝูงโคข้ามไปอยู่ถ้าโคผู้นำฝูงไปตรงโคเหล่านั้นย่อมไปตรงทั้งหมดเนี่ยถ้าผู้นำไปตรงก็ ผู้ตามก็จะไปตรงทั้งหมดด้วยเหมือนกันในเมื่อโคผู้นำไปตรง ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกันผู้ใดได้รับสมมุติให้เป็นผู้นำถ้าผู้นั้นประพฤติธรรมนะปฏิบัติอริยศีลอริยธรรมได้ดีนะพึ่งตัวเองด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์ชำระกิเลสไปเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นด้วยธรรมะด้วยสิ่งดีใดๆที่มีจะช่วยได้นั่นแหละ ประชาชนนอกนี้ย่อมประพฤติธรรมเหมือนกันนะผู้นำ นะประพฤติธรรมผู้ตามก็ประพฤติธรรม แว่นแคว้นทั้งหมดย่อมได้ประสบความสุขถ้าพระราชาผู้นำนะเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมนะนี่แหละ นะเพราะฉะนั้น โอ้โหจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสุขใจสุขกายสุขเหตุการณ์ นะสิ่งดีไหนที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิดขึ้น เรื่องร้ายๆก็จะทุเลาเบาบางไปนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น นะเรื่องร้ายๆทุเลาเบาบางไปก็ต้อง ปฏิบัติอริยศีลอริยธรรมนะเรียนรู้กันให้ดีๆแล้วก็จะ ไปรอดนะเหมือน อโศกภวทเราได้ นำพาปฏิบัตินี่แหละนะได้ภาคเพียรปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สอนนี่แหละนะ ทางรอดของชีวิตเป็นเช่นนี้นะ อ้าวเรามาดูแม่ต่อยอดจากเมื่อวานหน่อยสิเล่มที่เท่าไหร่นะ จำได้ไหม เล่มที่เท่าไหร่เอ่ย